อีกหนึ่งเรื่องที่เตือนกันเรื่องของการไล่จับเหล่าบรรดานักพนันโอ้โหที่จังหวัดร้อยเอ็ดบอกเลยนะวิ่งหนีอุตลุดแต่หนียังไงก็หนีไม่พ้นหรอกครับ
โอ้โฮ
เคาะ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  ได้แล้วเด้อประมาณสิบกว่าคน มาครับมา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 ครับพ่อโอ้ยเนาะแต่ข่อยบ่มาจับเจ้าก็บ่ปวดฉี่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยมันเป็นมุกสุดคลาสสิกจริงๆนะ
เออ
วิ่งเข้าห้องน้ำ
ในการไปไล่จับนักพนันเขา
มาครับมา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 ครับพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
จะหนีไปที่ไหน
ห้องน้ำ
แต่ข่อยบ่มาจับเจ้าก็บ่ปวดฉี่เนาะ
เนี่ยไง
ที่ที่คิดว่ามิดชิดและเป็นส่วนตัวที่สุด
พ่อเนาะ
อืม
<laughs> แล้วสุดท้ายผมจะบอกให้เลยนะ
ค่ะ
แล้วไปแล้ว
ว่าห้องน้ำเนี่ยจะเป็นที่แรกเลยที่
ที่ตำรวจไป
ขอไปนั่งก่อนครับขอไปนั่งก่อนแป๊บเดียว
ใช่ผมจะบอกให้แบบนี้
ที่ที่สองคือใต้ถุนบ้านเนี่ยแหละ
เชิญครับเชิญครับ มาครับมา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 
ตรงไหนที่ซ่อนได้เขาก็ไปซ่อนหมดอะเนาะน้องใบตองเนาะ
เล้ากงเล้าไก่เข้าหมดตอนเนี้ย
เอาทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นปฏิบัติการพิเศษของฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดเขาร่วมกันกับชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วอำเภอจังหารเข้าจับกุมเหล่าบรรดานักพนันครับคือเขาได้รับการแจ้งมาอีกทีนะคือแจ้งจากพลเมืองดีว่าเห็นกลุ่มบุคคลแอบลักลอบเล่นการพนัน
นั่งเฉยๆนอนเอาได้นอนอยู่น่ะ มาครับมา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 ครับพ่อ โอ้ยเนาะ แต่ข่อยบ่มาจับเจ้าก็บ่ปวดฉี่เนาะพ่อเนาะ แล้วใช่แล้วไหลน้ำอยู่
ไฮโล
อืม
ในกระท่อมปลายนานะครับอยู่แถวบริเวณด้านทิศตะวันออกของ
ขอไปนั่งก่อนครับขอไปนั่งก่อนแป๊บเดียว เชิญครับเชิญครับ
บ้านเหล่ากล้วยหมู่ห้า
มาครับมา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 
ตำบล
อันนี้เกี้ยวเกี้ยวอยู่นี่
ป่าฝา อำเภอจังหารจังหวัด
เกี้ยวเกี้ยวของปะ
ร้อยเอ็ดคือมันห่างจากอบต
นอนเอาได้นอนอยู่น่ะ
ป่าฝาเนี่ยประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ
โอ้โฮ
เอามามามา
เจ้าหน้าที่มาถึงยังไงอะ
เออ
วงแตกดิครับ <laughs> วิ่งหนีกันโอ้ยกระเจิดกระเจิงแต่เจ้าหน้าที่เขาก็มีความพยายาม
ค่ะ
ตามหมดตามหมดจริงๆไล่ตามจับนักพนันได้ทั้งหมดนะครับทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยรวมๆแล้วก็สิบคนครับคุณผู้ชมครับ
อ
ค่ะ
ืม
ก็จับได้นะพร้อมกับของกลางก็เป็นเงินสดจำนวนหนึ่งแล้วก็แผ่นบอกแต้มสูงต่ำ
อื
อื้อฮือ
ม
ไอ้แผ่นบอกแต้มนี่แหละชัดเจนว่าทำอะไรกัน
จ้ะ
ค่ะ
แล้วอะไรที่มันชัดอีกรู้ไหม
คือ
ลูกเต๋า
ถูกต้อง
โอ้โฮ
สามลูก
อืม
<laughs> ฝาครอบด้วยหนึ่งฝาแถมมีจานรอง
โอ้ กรุ้งกริ้ง ๆๆ
ครบเลย
อุปกรณ์ครบสินะ
<laughs> เนี่ยครับหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำผู้ต้องหาทั้งสิบคนและของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.จังหารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปอันนี้ผมต้องบอกอีกทีเพราะผมต้องพูดทุกครั้งเพราะตอนนี้พรกฉุกเฉินก็ยังมีอยู่
จ้า
คุณโดนจับไปแบบนี้สองเด้งนะลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
ค่ะ อืมอยู่รวมกันเป็นหมู่มาก
ค่ะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะคะคุณผู้ชมไป
ใช่